สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับเหมือนกับคอนเทนต์ภาษาอังกฤษของไอ้โง่โต part ที่ 40 40 40 นั่นแหละ 40 นั่นแหละ ก็กลับมาต่อกันกับในเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะครับ บทที่ 2 เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันต้องรอดูไอ้ คลิปสุ่ม100 roll ของตู้โครินโดอ่ะ ว่าจะได้อัดตอนไหนนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกันนะครับ เอาละก็ต้องเกริ่นเหมือนเดิมครับว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์นะครับ จาก part ก่อนถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือน เราแล้วก็ฟรังก์เนี่ยจะ ออกมาจากห้องใต้ดินใช่ไหม แล้วก็ มันจะทำให้เราได้รู้ว่าไอ้คฤหาสน์มารแดงใน โลกคู่ขนานนี้เนี่ย มันจะเป็นหอคอยนะครับ ไม่ใช่คฤหาสน์ นอกจากนี้ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับพวกเมดพูดที่พยายามจะมาพาคุณหนูฟรังก์กลับเข้าห้องนะครับ แต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่สำเร็จนะ เอาเป็นว่า part นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันเลยดีกว่าครับ กับตอนที่มีชื่อว่าที่อยู่อาศัยของดันทาเรียน ตอนกลางครับ น้ำลายเต็มหน้าจอเลยอะไรวะเนี่ย มาอยู่ที่ ห้องโถงสมุด โถงห้องสมุด สักอย่างแหละ ในที่สุดก็มาถึงที่ห้องสมุดสักทีนะเนี่ย ฉันไม่คิดเลยว่าพวกเราจะเดินมาไกลขนาดนี้น่ะ ฉันสงสัยจังเลยว่าแพชชูเรียอยู่ที่นี่หรือเปล่า เธอก็คงจะอยู่ในห้องสมุดนี่แหละมั้ง ฟรังก์มีความคิดอะไรดีๆอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอก ฉันน่ะอยู่ในห้องนั้นมากว่าพันปี ฉันก็เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับด้านนอกเลยอะ พันปีเลยเหรอ แค่คิดนี่ก็ทำเอา หัวหมุนแล้วนั่นน่ะ แล้วเธอไม่เหงาอย่างนั้นเหรอ ไม่เลยล่ะ ซาคุยะแล้วก็แพชชูรี่น่ะ อ่านหนังสือให้ฉันฟัง แล้วก็เล่นกับฉันด้วยล่ะนะ มันสนุกมากเลยล่ะ และนั่นก็คือตอนที่พวกเขาเนี่ยอ่านสมุดภาพเกี่ยวกับแม่มดแห่งความฝันสีชาดให้เธอฟังอย่างนั้นสินะ นั่นน่ะเป็นเรื่องที่ฉันชอบมากเลยนะ แม้แต่แพชชูรี่น่ะก็ยังประทับใจในตัวของเธอคนนั้น เธอรู้ แหมแหมแหม ที่พวกพูดบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงด้วยสินะคะเนี่ย ท่านฟรังก์น่ะออกมาจากห้องของเธอ ฮะ เจอจนได้ มันระเบิดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โธ่ระวังหน่อยสิคะ มันอันตรายนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เธอไม่อยากจะใช่แพชชูรี่นี่นะ ปีศาจน้อยไร้ชื่อโคอาคุมะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ นั่นคงไม่ใช่ คุณเรมุหรอกนะคะน่ะ แต่ไงถึงยังเป็นมนุษย์อยู่ล่ะคะเนี่ย อ่ะ <laughs> เรื่องนั้นน่ะ เธอคงจะไม่เชื่อฉันหรอกนะ แต่ว่าฉันน่ะมาจากโลกแห่งอดีตน่ะ คงจะเป็นอย่างนั้นล่ะนะ แล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังตามหาวิธีกลับไปอยู่ นั่นน่ะเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องการพูดคุยกับแพชชูรี่ เพราะแม่นั่นน่ะน่าจะรู้เรื่องพวกนี้ยังไงล่ะ คุณมาจากโลกคู่ขนานอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย เรื่องแบบนั้นน่ะมันคงจะได้ยินแต่ในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่แบบว่ามันก็ว้าวมากเลยนะคะ ฉันไม่เคยคิดเลยล่ะค่ะว่าฉันจะได้เจอกับมันด้วยตัวเอง โอ้ แล้วทำไมคุณถึงยังดูเหมือนเดิมเลยล่ะคะเนี่ย เข้าใจเร็วแบบนี้สมกับเป็นผู้ช่วยของแพชชูรี่เลยนะ ฉันว่าเธอคงจะไม่ได้อยู่ในห้องสมุดนี่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ทำอะไรเลยหรอกนะ แต่คนที่มากับคุณเนี่ยใครกันเหรอคะ สวัสดี ฉันเรมิ เธอทำงานในห้องสมุดนี่เหรอ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณคงจะเป็นเพื่อนกับคุณเรมุอย่างนั้นสินะคะ ฉันโคอาคุมะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่หรอก ฉันก็แค่เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ที่คอยช่วยเหลือท่านแพชชูรี่นะคะ ฉันน่ะยุ่งแทบทุกวันเลยกับการจัดแล้วก็ดูแลพวกหนังสือ แต่ว่าวันนี้น่ะพวกผู้น่ะมาบอกกับฉันว่า ให้พาท่านฟรังก์น่ะกลับเข้าไปในห้องของเธอ แล้วก็จับพวกคุณทั้งสองคน ฉันน่ะก็แค่จะทำตามหน้าที่ของฉันนะคะ เพราะงั้น ช่วยดันมาคู่กับฉันหน่อยได้ไหมคะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำงานที่นี่ แต่เธอก็ทำหน้าที่ของเธออย่างจริงจังเลยนะ ฮะ เอาเถอะ ถ้าเธอขอร้องแบบนั้นแล้วก็ เย่ โอ๊ะ เดี๋ยวสิคะ อะไรอีกล่ะ ก็มันทำให้ฉันนึกขึ้นได้นะคะว่าฉันไม่ควรจะดีใจที่จะได้ต่อสู้กับคุณน่ะ ก็นะ เธอคงจะรู้ว่าฉันน่ะไม่ยอมอ่อนข้อให้แน่ๆ ไม่ว่าคู่ต่อสู้ของฉันน่ะจะเป็นใครก็ตาม ถ้าแบบนั้น คนที่ฉันจะสามารถต่อกรได้ด้วยเนี่ย จะเป็นใครกันล่ะคะเนี่ย อะ อะไรนะ ฉันเหรอ เย่โคอาคุมะ มาเล่นกับฉันเถอะ เดี๋ยวสิคะ ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นสักหน่อยอ่ะ ก็เธอบอกเองนี่ว่าเธอไม่อยากเล่นกับเรมุ แต่เธอก็ยังอยากต่อสู้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ค่ะ แต่ว่า งั้นเธอก็ต่อสู้กับฉันก็ได้นี่ แค่นี้ปัญหาน่ะก็ถูกแก้ไขแล้ว ไม่มีอะไรถูกแก้ไขทั้งนั้นแหละค่ะ อย่างที่ฉันพูด ฉันน่ะมาที่นี่ก็เพื่อพาท่านฟรังก์กลับเข้าห้องนะคะ นั่นน่ะก็หมายความว่าฉันน่ะต้องสู้กับคุณเรมุ ไม่ก็คุณเรมิสิคะ อย่ามองฉันด้วยความกระหายอย่างนั้นสิคะ ฉันขอร้องละค่ะ ได้โปรดให้ความเมตตากันด้วย ฉันไม่ค่อยจะได้เล่นกับเธอเลยนะโคอาคุมะ เพราะงั้นน่ะฉันจะใช้กระสุนชุดพิเศษสำหรับเธอเลยล่ะ ไม่เอานะคะ ขอบคุณค่ะ เออเออ นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่หรอคะเนี่ย โอ้ เธอไม่ถูกทำลายเป็นชิ้นๆด้วยล่ะโคอาคุมะ เธอนี่มันหนังเหนียวจริงๆอ่ะ ฉันล่ะชอบจังเลยนะ อีตอนนี้นี่มันเอาฮาเหมือนกันนะเนี่ย แล้วโคอาคุมะก็น่ารักดีด้วยแฮะ จะว่าไปในมังงะภาคยอดนักสืบซาโตริเนี่ย เหมือนกับว่าฟรังก์จะมีบทบาทด้วยนะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมคาดการเอาไว้ ผมจะคาดการผิดวะ ผมนึกว่ามันจะต่อด้วยตัวละครของพวกภาค 11อะแต่ว่าเหมือน มิซุจิจะเบนเป้าหมายไปทางพวกตัวละครในภาค 12 เลยอะแบบข้ามไปเลย ข้ามภาค 11 ไปเลย เสียดายจัง ผมอยากเห็นแบบ มิซุจิเข้าสิงโคอิชิอะ โอเคครับ part นี้ก็ประมาณนี้นะ ทำไมเสียงมันแหบๆวะเนี่ย ไม่ได้แหบเดี๋ยวมันแบบ แปลกๆอะไม่รู้อะ <coughs> สงสัยเพิ่งตื่นมั้ง โอเค part หน้าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ แล้วไว้เจอกัน เอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย